สวัสดีครับอยู่กับป๋าต้นกันอีกแล้วนะครับบอลเต็งสเต็ป3ในวันที่ 16 มกราคมนะครับวันนี้ 3 คู่ที่หยิบยกมาก็จะเป็นอิปสวิชทาวน์เจอกับไบรตันนะครับแมนยูเจอกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็แอตเลติกบิลเบาเจอกับโอซาซูน่านะครับและหากต้องการอยากรับ 3 ตัวนอกเหนือจากนี้นะครับก็แอดมาได้เลยครับตามลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์หรือว่าอยากเปิดประสบการณ์ใหม่กับลาลิกาเบ็ดก็แอดมาตามลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับและท่านผู้ชมท่านใดที่มีทีเด็ดในใจที่อยากจะแชร์ให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทีเด็ด มาแบ่งปันแนวทางกันได้นะครับและเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์ที่คู่ของอิปสวิชทาวน์เจอกับไบรตันกันเลยดีกว่าครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกนะครับอิปสวิชทาวน์เจ้าบ้านจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไบรตันนะครับโดยผลงานการพบเจอมาในครั้งล่าสุดก็ไปเสมอในบ้านของไบรตันนะครับแบบไร้สกอร์ 0-0 ก่อนหน้านั้นเมื่อปี 2017 ก็เสมอกันด้วยสกอร์ 1-1 คู่นี้นะครับ 4 เกมหลังที่พบเจอมาเนี่ยออกเป็นสกอร์ต่ำทั้งหมดเลยนะครับทางด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ทำทีมโดยเทรนเนอร์คีแลนแมคเคนนานะครับทำสถิติไม่แพ้ใครเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยคว้าชัยเหนือบริสตอลโรเวอร์ 3-0 ในศึก FA ครับการชนะในครั้งนี้เนี่ยทำให้พวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นในการเตรียมตัวสำหรับการแข่งในเกมลีกนะครับที่จะรับมือกับไบรตันที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 นัดติดต่อกันในทุกรายการนะครับโดยล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะนอริชทีมจากแชมเปี้ยนชิพได้อย่างสบายในรอบที่ 3 นะครับสำหรับไบรตันนะครับดูแล้วเกมนี้นะครับเมื่อพิจารณาจากผลงานที่ผ่านมาและความสามารถของทั้งสองทีมนะครับราคาหน้างานณช่วงเช้าเนี่ยป๋าต้นขอมองผ่านไปก่อนนะครับรออัปเดตทีในกลุ่ม VP นะครับสำหรับ หน้าคลิปในคลิปหน้า YouTube นะครับป๋าต้นแนะนำเป็นสกอร์ต่ำดีกว่านะครับเพราะตลอดการเจอมาทั้งหมด 4 เกมเนี่ยคู่นี้ผลิตสกอร์ไม่เกิน 3 เมตรทุกเกมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ 2 ลูกครึ่งควบ3เนี่ยนะครับอยู่ต่ำไว้ก่อนยังไงก็โอเคกว่านะครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ที่2นะครับก็เป็นคู่ของแมนยูเจ้าบ้านจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับถึงแม้ว่าแมนยูนะครับในตลอด 5 เกมหลังของพวกเขาเนี่ยจะไม่ชนะได้เลยก็ตามนะครับแต่เกมที่เสมอเนี่ยก็เป็นเกมที่เสมอกับทีมที่เดือดๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 นะครับและล่าสุดเนี่ยก็ไปเสมอกับอาร์เซนอล 1-1 เรียกว่าเสมอกับทีมใหญ่นะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยดีหน่อยตรงที่ว่ามีการชนะในช่วงดวลจุดโทษนะครับก็ชนะมาได้ถึง 5-3 นะครับส่วนความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับแมนยูเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานเดียโก้ดาโลนะครับแนวรับตัวหลักที่ติดโทษรับ2เหลืองจากแมตช์ที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับเช่นเดียวกับจอห์นนี่อีแวนเมสันเมาส์ลุคชอกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายดีนะครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับของกุซืออีวานยูลิสเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะสวอนซีซิตี้ 0-3 ในศึก FA คัพในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากรอสจวตกับแจ็คสตีเฟนก็เป็น2แข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวอยู่แล้วนะครับวันนี้ราคานะครับเปิดไว้ทางด้านของแมนยูทีมเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่ราคา ลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ตอนนี้ราคานะครับได้มีการไหลเพิ่มไป2สเต็ปนะครับเป็นราคาลูกครึ่งควบ2เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งมองดูแล้วนะครับ การเผชิญหน้ากันทุกครั้งเนี่ยก็เปรียบเสมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับที่เจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ยแทบจะเหนือกว่าและกำชัยได้บ่อยครั้งนะครับเรียกว่าแย่สุดเนี่ยก็แค่เจ้ากันเท่านั้นนะครับแถมโมเมนตัมของทางฝั่งปีศาจแดงเนี่ยก็กำลังเอาเรื่องและเริ่มปรับตัวเข้ากับระบบใหม่นะครับยิ่งล่าสุดเนี่ยบุกเอาชนะอาร์เซนอลในช่วงดวลจุดโทษ 5-3 นะครับหลังเสมอกันแบบเดือด 120 นาทีด้วยสกอร์ 1-1 นะครับชนิดที่กรรมการเนี่ยก็ไม่เป็นใจนะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็รวมพลังกลับมาได้อย่างเหลือเชื่อนะครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันที่ผลงานในลีกเนี่ยก็ยังกากเหมือนเดิมนะครับและมีแค่เพียง 6 คะแนนจาก 20 นัดที่ลงเล่นนะครับซึ่งเก็บใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นก่อนใครเพื่อนเลยสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคงต้องยอมรับว่ามาตรฐานของนักเตะบวกกับแท็กติกของกุนซืออีวานยูริชเนี่ยยังรับมือกับความเขี้ยวของเวทีพรีเมียร์ลีกไม่ค่อยไหวนะครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมนะครับบวกกับเรทราคาที่ป๋าต้นกล่าวไปข้างต้นว่ามันได้ไหลเพิ่มไปถึง 2 ขั้นนะครับเรทราคาไหลเพิ่มไป 2 ขั้นแบบนี้อยู่ต่อไว้ก่อนยังไงก็มีลุ้นกว่านะครับแล้วทุกผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่สุดท้ายนะครับก็เป็นฟุตบอลในศึกลาลิกาสเปนแอตเลติกบิลเบาเจ้าบ้านจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโอซาซูน่านะครับโดยผลงานการพบเจอมาในครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของบิลเบาที่บุกไปเฉือนเอาชนะโอซาซูน่า 2-1 นะครับก่อนหน้านั้นเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเล่นกันในบ้านของบิลเบาก็เป็นฝ่ายบิลเบาที่คว้าชัยชนะ 2-1 นะครับตลอดการเจอมาทั้งหมด 3 เกมคู่นี้ผลิตสกอร์สูงติดต่อกันมาแล้วนะครับ โดยบิลเบานะครับ 5 เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยคว้าชัยมาได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 นะครับเกมที่แพ้เนี่ยก็เป็นเกมนัดล่าสุดนะครับที่ไปพ่ายกับบาร์เซโลนาในศึกฟุตบอลสเปนซุปเปอร์คัพ นะครับส่วนทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างโอซาซูน่านะครับ 5 เกมสุดรวมทุกรายการของพวกเขาชนะมา 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 2 นะครับนัดล่าสุดของโอซาซูน่าก็บุกไปพ่ายกับแอตเลติโกมาดริดนะครับด้วยสกอร์ 1-0 นะครับวันนี้ราคานะครับเปิดมาให้บิลเบาทีมเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อที่เรทราคา 1 ลูก นะครับซึ่งราคาในแคป1ลูกเนี่ยเราไม่ต้องไปสังเกตที่ไหนให้มันมากความนะครับสังเกตแค่เพียงจุดเดียวนะครับก็คือราคา1-2 หรือว่าเต็มเวลา1-2นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าราคาพูลนั่นเองนะครับก็ให้สังเกตที่ค่าน้ำของ ทีมต่อนะครับวันนี้แอตเลติกบิลเบาทีมเจ้าบ้านเนี่ยเป็นทีมต่อก็ให้สังเกตที่ทีมเหย้านะครับทีมเหย้าชนะนั่นเองนะครับซึ่งหากราคาทีมเหย้าชนะเนี่ยให้มาที่ระหว่าง 1.50 นะครับถึง 1.59 เนี่ย นะครับต้องไม่เกินนี้นะครับถ้าเกินนี้เนี่ยเราพิจารณาอยู่รองได้นะครับแต่วันนี้นะครับทางด้านทีมต่ออย่างบิลเบาเนี่ยให้มาเพียง 1.54 นะครับซึ่งไม่เกินหรือว่าไม่น้อยกว่านี้นะครับถ้าน้อยกว่ายิ่งดีนะครับถ้าน้อยกว่าเนี่ยให้เลือกอยู่ต่อได้นะครับแต่ห้ามเกินนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเรทราคามันเข้ากับสูตรรูเตี๋ยวแบบนี้เนี่ยนะครับก็ขออยู่ต่อไว้ก่อนนะครับรับรองว่าปลอดภัยกว่า แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับที่สำคัญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้นนะครับ หากชอบก็จัดหากขัดก็สวนกันได้เลยนะครับ สรุปท้ายคลิปนะครับ คู่แรกคู่ของอีฟซิพิทาวเจอกับไบตันนะครับ คู่นี้ใน YouTube ป๋าต้นขอมองไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ก็แล้วกันนะครับ คู่2คู่ของแมนยูพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ คู่นี้ราคานะครับลูกครึ่งควบ2ขอเรียกอยู่ต่อ รอรับทรัพย์ไปที่แมนยูนะครับคู่3คู่สุดท้ายคู่ของบิลเบาพบกับโอซาซูน่าคู่นี้ราคานะครับ1ลูก ขอเรียกอยู่ต่อ รอรับทรัพย์ไปที่แอตเลติกบิลเบานะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงทัศนะและเป็นแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้น หากชอบก็จัด หากขัดก็สวนกันได้เลยครับ